นี่เราจะมา ครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Dream League Soccer ซึ่งเป็นตัวนี้นั่นเองครับ นี่ครับ เป็นรูปยูโก้กับอานอนลัมซี่ ครับ ตอนแรกกดเข้าไปที่ Play Store ครับ นะครับ แล้วคุณก็เลื่อนนะ ถ้ามีอยู่หน้าหลัก คุณก็กดเลยครับ พิมพ์ว่า D R E A M นี่ครับ มันจะขึ้นให้ Dream Soccer ครับ นี่ขึ้นมาแรกครับเรามา Dream League Soccer อันนี้ผมโหลดแล้ว ผมจะไม่โหลดอีก แล้วกดติดตั้งไปเลย ครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ